อ่าคุณลุงมาพักที่นี่ได้ยังไงอะคะมารักษาตัวที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็มีคนแนะนำมาครับ
แล้วตอนแรกที่มานี่รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ผมมานี่สภาพนี่ไม่มีเรี่ยวแรง ทุกวันนี้แขนก็ยกไม่ขึ้น
อืม
สองข้าง แต่พูดถึงว่าแรงนี่ไม่มี นั่งรถนี่เอียงไปทางไหนก็อยู่ทางนั้น แล้วก็ผลักขึ้นมา
ค่ะแล้วคุณลุงอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วคะ
หกปีกว่าได้
อืม แล้วเอ่อเพื่อนๆนะคะที่มาร่วมรักษาคุณลุงค่ะอยากให้คุณลุงเล่าให้ฟังนิดนึงว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้าง
แต่ส่วนมากก็ต้องอยู่ที่นี่เพราะว่าจุดสำคัญคือแช่น้ำแร่ แล้วก็ต้องออกกำลังกายตัวเอง
อืม
ถ้าพูดถึงว่าแช่น้ำแร่อย่างเดียวนี่ ถ้าไม่ออก ถ้าไม่ออกกำลังกายนี่ สภาพร่างกายเราก็ เราก็จะแย่ลง
แล้วเพื่อนๆเยอะเหมือนกัน
ครับ
ก็ไม่เหงา
ไม่เหงาครับ
ค่ะ
ก็อาศัยคนป่วยด้วยกันเนี่ย
แล้ว
ที่ว่าจะพูดคุยกันได้บ้าง
ให้กำลังใจกันด้วย
ครับ
ค่ะแล้วทางด้านของผู้ดูแลล่ะคะคุณลุงมีความประทับใจหรือว่าเอ่อประทับใจทางวัดยังไงบ้างที่ใส่ใจผู้ป่วยยังไงบ้างคะ
ก็ว่าทางผู้ดูแลนี่ก็มีความสนใจกับด้านคนป่วยมาก ก็หนึ่งก็พาอาบน้ำวันละสองครั้ง แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือบอกตรงๆว่าถ้าคนป่วยที่ถ้าผู้ดูแลที่นี่ คือหนึ่งคนป่วยนี่ก็เรื่องขี้เรื่องเยี่ยว
สมมติเขาจะท่ายมันลงอะไรบ้าง ฮะ
เรื่องที่พูดถึงว่าเรื่องขี้เรื่องเยี่ยว ทางผู้ป่วย ทางแบบพี่เลี้ยงนี่เขาจะไม่รังเกียจตรงนี้ จะทำด้วยความเต็มใจ
แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะนอกจากพาผู้ป่วยไปอาบน้ำแร่แล้วกิจกรรมที่อยู่ภายในอ่าศูนย์พักฟื้นแห่งเนี้ยค่ะมีอะไรบ้างคะคุณลุง
ก็จุดสำคัญก็อยู่ที่คนป่วยและกำลังกายนะ เพราะว่าหนึ่งผู้ดูแลที่นี่เขาจะไม่ว่างจะมาดูคนป่วยตลอด เพราะว่าหนึ่งต้องช่วยช่วยเหลือทางวัด
อืม
อย่างเช่นเราต้องไปโรงครัวช่วยอะไรบ้าง อย่างพระเนี่ยอย่าง
อืม
ตอนเช้าช่วงเช้าอย่างผู้ชายนี่ พระนี่จะฉันอะไรเนี่ย พี่เลี้ยงนี่ก็ต้องไปกันหมด
อืม
ไปช่วยทางวัด และกิจกรรมทางวัดถ้ามีอะไรปั๊บทางพี่เลี้ยงแต่ละคนก็ต้องช่วยกัน
ค่ะ พี่เลี้ยงก็มีแค่สิบหกคนด้วย
ถึง สิบหกคนหรือสิบเจ็ดคนได้
ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็จะมีอุปกรณ์พวกกายภาพบำบัดให้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีครับ
ก็จะมีด้านนี้เป็นอุปกรณ์กายภาพบำบัด
ครับ ก็ให้คนป่วยก็ฝึก ฝึกยืนฝึกเดิน
ค่ะแล้วก็ เอ่อมีคุณหมอมาคอยตรวจดูแล
มีครับ เดือนละครั้ง คุณหมอมาจากท่าม่วง
อืม อ๋อโรงพยาบาลโรงพยาบาลท่าม่วง
โรงพยาบาลท่าม่วงครับ
ค่ะแล้วคุณลุงมีอะไรที่อยากจะเอ่อบอกกับคนที่เขาสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมหรือว่าอยากจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือบ้างคะ
ก็มีอยู่ที่ว่าหนึ่งเกี่ยวเรื่องข้าวสารพวกนี้ อาจจะทางว่าจะขาด ขาดแคลนพวกข้าวสาร แล้วก็พวกที่ว่า ของกินจะมากกว่า
แล้วข้าวของเครื่องใช้ พวกแพมเพิร์สพวกผ้าอ้อมผู้ใหญ่หรือว่าของใช้ประจำวันนี้
เครื่อง มันก็มีแต่บางส่วนที่ว่าใช้มีเหมือนกัน
ต้องการไหมคะ อืม
เป็นเพื่อนพวกนี้มี
ค่ะ
ที่ต้องใช้วันนี้ผมก็ต้องใช้อยู่ตอนเฉพาะตอน ตอนเย็นกลางคืนนี่จะใช้
อืม
เพราะตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะคุณลุงอยู่ที่นี่มีความสุขไหม
มีครับ
หกปีแล้วเนาะ
โอเค
อะไรที่ประทับใจมากที่สุดคะ
ก็คือตัวหลวงพ่อฮะต้องอาศัยบารมีหลวงพ่อท่าน ที่ว่าท่านบอกตกเมตตาคนป่วย
เพราะที่นี่ไม่ได้เอ่อเหมือนไม่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรใดโดยตรง
ไม่มีเลยครับ
เป็นทางวัดทั้งทั้งสิ้น
ครับทางตังบัดครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับครับ